Ronaldo อาร์ เก้า เป็นสุดยอดกองหน้าที่ได้ชื่อว่าโหดสัตว์ตลอดกาลคนหนึ่งของโลกลูกหนังแม้ว่าสถิติโดยรวมของเขาจะเป็นรองกองหน้ายุคปัจจุบันหลายคนไปแล้วกับการที่ตลอดอาชีพยิงไปประมาณสี่ร้อยกว่าประตูดูแล้วเหมือนจะน้อยกว่าพวก Messi Ronaldo สลาตันลุยซัวเรสหรือจะเป็นเลวานดอฟสกี้ซะอีกแต่ว่าทำไมพวกนักเตะรุ่นนี้ตัวรวมถึงแฟนบอลที่เคยเห็นการวาดลวดลายของ Ronaldo ทำไมต่างยกให้ Ronaldo อาร์ เก้า เป็นโคตรกองหน้าที่เจ๋งที่สุดในโลกเท่าที่โลกนี้เคยมีมาและช่วงไหนที่เป็นช่วงที่สุดของเขาจริงๆจุดเริ่มต้นทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นปรากฏการณ์วันนี้ขอบสนามจะพาไปพูดถึงสุดยอดตำนานคนนี้ในช่วงเวลานั้นกันครับเมื่อเรามองไปที่สถิติของ Ronaldo อาร์ เก้า ปีที่ดีสุดของเขาน่าจะเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่เขาลงเล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนาโค้ชทีมแห่งศึกลาลิกาสเปนที่แม้ว่าจะเป็นแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นแต่ว่ามันก็สร้างความตื่นตะลึงไปทั่ววงการฟุตบอลกับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้พบเจอย้อนเวลากลับไปตอนนั้นบาร์เซโลนาที่เพิ่งได้ตัวบ๊อบบี้รอบสันยอดโค้ชชาวอังกฤษเข้ามาคุมทีมไม่ได้ต้องการ Ronaldo เป็นเป้าหมายแรกแต่ว่านักเตะที่เขาต้องการก็คืออลันเชียเรอร์ดาวยิงสัญชาติเดียวกับรอบสันที่ยิงประตูกระจุยกระจายเป็นดาวซัลโวอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แต่ว่าการเจรจานั้นก็ไม่ลงตัวเพราะว่าเชียเรอร์อย่างที่รู้กันครับเขาเลือกย้ายกลับมาบ้านเกิดด้วยการไปเล่นกับนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวสิบห้าล้านเป็นสถิติโลกบาร์ซ่าก็เลยต้องมองหาเป้าหมายคนใหม่และคนคนนั้นก็คือ Ronaldo เด็กหนุ่มที่ตอนนั้นเพิ่งอายุแค่ยี่สิบปีเท่านั้น Ronaldo ในตอนนั้นคือ wonderkid ของวงการลูกหนังโด่งดังตั้งแต่อยู่ที่บราซิลแล้วและก็ติดทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลกไปตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีแม้ว่าในรายการนั้นนะครับเขาจะไม่ลงสนามเป็นแค่เด็กชงกาแฟให้กับรุ่นพี่ในทีมอย่างโรมาริโอแต่ว่า Ronaldo อาร์ เก้า ณเวลานั้นคือดาวรุ่งที่น่าจับตาเอาง่ายๆขนาดว่าบราซิลได้แชมป์โลกก็ยังมีเสียงวิจารณ์คาร์ลอส อัลเบโต ปาเรรากุนซือของทีมในตอนนั้นกับการที่ไม่ยอมส่ง Ronaldo อาร์ เก้า ลงสนามแม้แต่นาทีเดียวดังนั้นก็ลองนึกดูสิครับหากว่าบราซิลไม่ได้แชมป์จะโดนด่าขนาดไหน อาร์ เก้า โหดสัตว์กับคูเซโร่ในบราซิลก่อนจะได้ย้ายมาร่วมทัพกับ พี เอส วี ไฮโอเฟน สองปีที่อยู่กับ พี เอส วี นะครับพี่โดโหดจัดยิงไปห้าสิบสี่ประตูจากการลงสนามห้าสิบเจ็ดนัดตอนนั้นสเต็ปต่อไปของเขานะครับนั่นคือการย้ายไปทีมที่ใหญ่กว่าในลีกใหญ่ซึ่งตอนนั้นบาร์เซโลนาเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุดแล้วทาง พี เอส วี ก็รู้ดีว่าเด็กคนนี้แม่งของจริงพอรู้ว่าบาร์ซ่าต้องการตัวก็เรียกค่าตัวให้สุดเท่าที่ทำได้ก่อนสุดท้ายนะครับค่าตัวมันไปไกลในแบบที่บาร์ซ่าไม่ทันได้คิดเหมือนกันว่าจะต้องจ่ายค่าตัวถึงยี่สิบล้านเหรียญสหรัฐซึ่งเป็นค่าตัวเซโลกกับเด็กอายุยี่สิบปีแถมยังไม่เคยเล่นลีกใหญ่ซึ่งตอนนั้นนะครับบาร์ซ่าต้องควักตังค์จ่ายเพราะว่ามันหาใครมาไม่ทันแล้วจริงๆซึ่งเรื่องนี้นะครับผมบ๊อบบี้รอบสันได้มากล่าวถึงการมาของ Ronaldo ทีหลังว่าตอนนั้นเนี่ยนะเราคิดว่าเราคงไม่ต้องจ่ายแพงขนาดนี้ Ronaldo เป็นเด็กก็น่าทึ่งก็จริงแต่เราไม่ได้คิดว่าต้องจ่ายเงินขนาดถึงยี่สิบล้านเพื่อเด็กอายุยี่สิบปีซึ่งคุณรู้อะไรไหมว่าพอว่าเป็นกลายไอ้เราที่จ่ายไปเนี่ยมันกลายเป็นเงินที่โคตรถูกเลยผมพูดตรงๆนะ ซึ่งมันก็อย่างที่รอบสั้นบอกแหละครับว่า Ronaldo อาร์ เก้า เป็นคนที่ครบเครื่องเป็นนักเตะระดับโลกที่เรียบร้อยตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี มีความโดดเด่นทั้งความเร็วรับฉีกกองหลังเป็นชิ้นๆความแข็งแกร่งที่ใครชนก็เอาไม่ลงการจบสกอร์ที่ได้ทุกรูปแบบตีนซ้ายตีนขวาหรือจะแหวกสามแหวกสี่เข้าไปยิงชายคนนี้ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลูกยิงที่ทะลวงไปยิงบาเลนเซียที่ใช้ความแข็งแกร่งแหวกเข้าไปหรือจะเป็นสุดยอดลูกยิงใส่กอมโปสเตล่านะครับที่คู่แข่งจะดึงจะถึงจะขวางยังไงก็เอาไม่อยู่แต่ละประตูที่ทำได้มีแต่ประตูคุณภาพที่สร้างความตื่นตาตื่นใจกับแฟนบอลบาร์เซโลนาแทบจะทุกสัปดาห์ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในอาชีพทั้งสองและก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในตอนนั้นในวัย ยี่สิบ ปีใครๆก็คิดว่า Ronaldo จะต้องยิงประตูได้มากกว่านี้แน่ในหนึ่งซีซั่นเช่นเดียวกับจำนวนนัดที่มากกว่านี้แต่ว่าสถิติดังกล่าวนะครับกลับไม่เคยโดนทำลายอีกเลยหนึ่งปีที่อยู่กับบาร์ซ่า Ronaldo อัพสถานะจากสุดยอดดาวรุ่งกลายเป็นแข้งอันดับหนึ่งของโลกอย่างไร้ข้อกังขาเขาช่วยให้บาร์ซ่านะครับได้แชมป์ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพด้วยการเป็นคนยิงประตูชัยใส่ปารีสเช่นเดียวกับแชมป์โกปาเดเรที่ได้ครองในเวลาต่อมาน่าเสียดายที่ความสัมพันธ์ของเขากับบอร์ดบริหารบาร์ซ่าดูจะไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ก่อนสุดท้ายนะครับ Ronaldo จะย้ายไปอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวสถิติโลกอีกครั้งซึ่งคราวนี้ไม่ใช่เรื่องตกใจอีกต่อไปเพราะว่าค่าตัวรับเขานะครับผมมันคู่ควรกับฝีเท้าของเขาอย่างแท้จริงจากนั้น Ronaldo ก็โลดแล่นกับวงการลูกหนังชนิดขึ้นสุดลงสุดอาการบาดเจ็บคอยตามเล่นงานเขาตลอดและเกือบจะต้องเลิกเล่นไปแล้วแต่ยังดีนะครับฟื้นตัวเองกลับมาจนสามารถพาทีมคว้าแชมป์บอลโลกในปี สองพันสอง ได้ก่อนที่จะมาอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยร่างกายที่ไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังยิงประตูได้มากมายแม้ว่าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่ไอเหมือนเดิมที่ว่าเขาก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหน้าที่ดีสุดในโลกของชั่วโมงนั้นและก็ประสบความสำเร็จพอตัวกับทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดซึ่งไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ Ronaldo อาร์ เก้า ก็เป็นกองหน้าในดวงใจของใครหลายคนโดยเฉพาะคนที่ทันดูเขาเล่นต่างกันหลงรักในลีลาการเล่นอันเร้าใจและเสียดายที่ร่างทองสมัยอยู่กับบาร์เซโลนามันมาไม่นานและก็ถูกพรากไปด้วยอาการบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าทั้งสองสำหรับ Ronaldo นะครับแม้ว่าสถิติของเขาจะยังเป็นรองกองหน้าคนรุ่นใหม่และรุ่นเก่าบางคนช่วงพีคก็อาจจะสั้นไปหน่อยเพราะว่าอาการบาดเจ็บแต่เมื่อคุณได้เห็นเขาเล่นหรือแม้กระทั่งได้ดูไฮไลท์ของเขานะครับนี่เป็นกองหน้าที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงเมื่อได้เห็นเขาลงสนามวาดลีลาไปถล่มประตูคู่แข่งโดยเฉพาะตอนที่อยู่บาร์เซโลนานะครับบอกเลยว่านี่เป็นการเล่นของกองหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่โลกนี้เคยมีมาเพราะว่าถึงตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถหากองหน้าที่เป็นปรากฏการณ์แบบชายคนนี้ได้อีกเลยแหละครับและนี่คือขอบสนามสตอรี่หากดูแล้วดีดีโปรดขยี้ไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ด้วยนะจ๊ะ
What makes someone a phenomenon? Is it something you're born with? Or is it something you grow into? Their skill, their speed, their style. These things together in one man.
<laughs> That's so phenomenal.